สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เรากลับมาพบกันอีกกับช่องครัวเด็กหอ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  มื้อนี้เรากลับมาพ้อกันในวาระดีใกล้สิขึ้นปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ เราก็มาหาเฮ็ดอิหยังแซ่บแซ่บกันน้อพี่น้อง เมนูวันนี้ก็คือข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง นัวบ่นัวก็อยู่ที่นำปลาแดก อยู่นำผงนัวละหนึ่ง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง มื้อนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่สิเล่าก็คือเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาพี่น้อง ในทางจิตวิทยามันก็สิมีอาการหลายโรคพี่น้อง โรคที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือโรคซึมเศร้า พี่น้องรู้บ่คนที่เขามีอาการซึมเศร้าอะ ใน ในความคิดตอนที่แบบอารมณ์ชั่ววูบของเขาหรืออารมณ์ที่เขาเป็นตอนนั้นอะ ที่แบบว่าต้องใช้ยาในปริมาณต่างต่างในการ เอ่อ รักษาจั่งซี้ เขารู้สึกจั่งใด อย่างแรกเลยคือเขาบ่รู้สึกเลยพี่น้อง อาการของคนโรคซึมเศร้าคือเขาสิคิดว่าใน ในชั่วขณะนั้นน่ะ คือชีวิตเขาอะบ่มีคุณค่าพี่น้อง คนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะคิดว่าฉัน ชีวิตฉันเนี่ยไม่มีคุณค่าเลย ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ ฉันไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เออ อาการใน เอ่อ ช่วงนั้นก็คือสิบ่อยากเฮ็ดหยัง สิเบื่อ สิซึมไปเลย บางคนที่เฮ็ดงานไปโดนโดนจั่งซี้ก็สิมีอาการนิ่ง เบื่องาน รู้สึกว่าแบบทำไป ทำ ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ คือแบบว่านิ่งเฉยชา สภาวะนิ่งแรง อิหยังสิมากระทบก็คือแบบมองลอยลอยจั่งซี้แหม อันนั้นคือแบบใกล้ใกล้อาการเบิร์นเอาต์ ภาวะหมดไฟ คันสมมุติเราเกิดมีภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาต์เนี่ย โดนโดนแม่นบ่ โดยที่เราแบบอาจจะบ่รู้ตัว โดยบ่หากิจกรรมอิหยังทำเพื่อให้อาการนี้หายออกไปอะ นาน นานไปเราสิมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง ยิ่งอาการเป็นโรคซึมเศร้าคันเราบ่ทำการรักษาด้วยยาหรือมาหาหมอพบจิตแพทย์น่ะ เราก็สิมีอาการขั้นรุนแรง ขั้นรุนแรงของอาการโรคซึมเศร้าก็คือการคิดฆ่าตัวตายเดะพี่น้อง ไผสิเชื่อหรือบ่เชื่อเราก็ต้องเชื่อเนาะพี่น้องว่าจากอาการโรคซึมเศร้าที่เราเจอในทุกอย่าง เอ่อ ในชีวิตประจำวันของเราอะสินำไปสู่การฆ่าตัวตาย ในจุดที่คนเราสิคิดฆ่าตัวตายอะ คือแบบว่าสมองอะมันสิบ่คิดอิหยังแล้วพี่น้อง มันสิแบงค์ไปเบิด มันสิมืดดำดิ่งไปเบิดตอนช่วงขณะนั้น เพราะฉะนั้นมันเกิดเพียงแบบว่าอารมณ์ชั่ววูบของ ของคน คนที่เขามีอาการซึมเศร้าอะ ที่เขาสิคิดฆ่าตัวตายอะ คือเป็นไปได้มากเลยพี่น้อง ในทางที่ดีก็คือคนที่มีอาการแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย เบื่อ ซึมเศร้า เซ็ง เฮ็ดอิหยังก็แบบว่าบ่ บ่ บ่กระตือรือร้น บ่มีการ active จั่งซี้ เราควรเข้าไปพบจิตแพทย์เดะพี่น้อง เดี๋ยวนี้การพบจิตแพทย์น่ะเป็นเรื่องทั่วไปมากเลย เราไปขอพบจิตแพทย์เพื่อเราสิได้ระบายสิ่งที่เรา เรามีอาการอยู่ตอนเนี้ย เราบ่สบายใจ เราแบบว่ารู้สึกจั่งใด มีคนรับฟังเรา ทางที่ดีก็คือเราไปพบจิตแพทย์เลย เขาสิแนะนำช่วยรับฟัง คันเรามีอาการที่หนักเขาสิประเมินอาการเราแม่นบ่คะว่า ซึมเศร้าของเราอะเป็นอยู่ในระดับใด คันเรายังรัก เอ่อ ซึมเศร้าระดับน้อยน้อย เรา เขาก็สิให้เราปรับพฤติกรรม เอ้อ ก็สิติดตามอาการ follow up ของเราไปเรื่อยเรื่อย แต่คันอาการของเราหนักขึ้นเรื่อยเรื่อย เขาก็สิให้เรา เอ่อ เทค ให้เราใช้ยา ยาก็สิตามระดับความรุนแรง ซึ่งยาอันเนี้ยสิมีการปรับฮอร์โมน ปรับอารมณ์ของเราให้ดีขึ้น หมอก็สิติดตามอาการของเราจนว่าเรา เอ่อ ใช้ชีวิตได้โดยบ่ต้องใช้ยานะพี่น้อง เห็นบ่ว่าการอาการโรคซึมเศร้าอะ มันเกิดขึ้นได้แบบ แทบจะแบบในชีวิตประจำวันเราตลอดเวลาเลย สิ่งที่ดีที่สุดในการ เอ่อ รักษาก็คือเราต้องแบบว่ามี activity ใน ในการออกกำลังกาย หรือว่าก็แบบกิจกรรมต่างต่างเราสามารถเฮ็ดเพื่อผ่อนคลาย ดูหนังฟังเพลงได้เนาะพี่น้อง นั่นแหละก็อยากให้พี่น้องดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพจิตเด้อ มื้อนี้ก็สิมาแนวแบบให้ความรู้ให้ฟังเปลี่ยนแนวเนาะพี่น้อง จั่งใดก็เผื่อ เอ่อ พี่น้องชอบหรือบ่ชอบหรือมีอิหยัง เอ่อ อยากสิถามพี่น้องก็ถามลงปะ ลงมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยเด้อ เดี๋ยวสิเอามา เอ่อ ปรับปรุงการเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องหลายหลายสำหรับการติดตามเด้อค่ะ จั่งใดก็กด อย่าลืมกดหัวใจ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง สิได้มีกำลังใจ นี่แหละก็เลยบ่ได้เว้าเรื่องข้าวปุ้นซาวเลย แต่ข้าวปุ้นซาวก็เครื่องบ่ครบดอกพี่น้อง ผักก็บ่มี จั่งใดก็รอบหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณหลายหลายค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง